สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเราอีกแล้ว บ่ได้เฮ็ดคลิปแบบที่โดนแล้วเนี่ยแบบเนี้ยแบบที่มายืนเว้ายืนพากแบบเนี้ยเฮ็ดแบบเนี้ยบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วมื้อนี้มีความ เบิ่งด้านหลัง <laughs> เบิ่งในมุมกล้องมันมองบ่เห็นบ่ชัดเนาะว่าข้างหลังมันสวยงามขนาดใดเอาสิขึ้นไปเบิ่งตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์กันทุกคนว้าวขึ้นไปเบิ่ง อันนี้อ่ะเข้ามาในเรื่องแล้วกันก็คือทางหลวงหมายเลขอีหยังนี่บ่มีนะครับนี่เป็นทางไปหมู่บ้านไปชุมชนหรือบ้านโคกขี้เหล็กของอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์แพนกล้องทางขึ้นไปแต่มันก็เบิ่งบ่ค่อยชัดปานใดอะเนาะทุกคน แต่ว่าที่แน่ๆสวยงามสวยงามทุกคนเนี่ยก็คือเป็นท้องฟ้าที่สวยงามหันไปทางขวาเบิ่งขึ้นไปเราไปเรื่อยๆแล้วหันไปทางขวาโอ้มีเป็นทุ่งนานาที่ทางชาวบ้านเพิ่นเตรียมที่จะ เฮ็ดนานั่นล่ะ ไถแล้วไถแล้วหว่านแล้วพ่อมั้งนี่รู้สึกว่าจะหว่านเฮ็ดนาหว่านบ่จังใดนี่นั่นเห็นไกลๆพุ่นคือเขื่อนลำนางรองหลายๆคนจะเห็นผมมักถ่ายคลิปบรรยากาศของเขื่อนลำนางรองอยู่บ่อยๆนี่มุมเนี่ยสวยงามบ่ทุกคน
Max altitude reached.
แน่ สวยงามมากเลยมุมนี่ เขาท่านี่ก็เป็นของที่มาจากเขื่อนลำนางรองพุ่นละนี่เห็นบ่นี่นี่โอ้นี่สวยงามอีหลีสวยงามอีหลีนี่อู้น้ำนี่ดำเมี่ยมเลย ปลาเป็นตะหลายเนาะเห็นบ่เป็นจังได <laughs> ตกปลาได้บ่บุนี่บ่รู้คือกันนะเพราะว่าเพจถนนไทยแลนด์หรือแอดมินกับบ่แม่นสายตกปลานี่ได้ล่ะนี่คือวัดโนนดินแดงเหนือส่วนในเห็นน่ะเห็นแต่หลังคาบ้านทุกคนนั่นคือชุมชนของอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ ทุกคนมักจะเห็นผมถ่ายแต่อยู่ทั้งถนนแล้วก็แพนมาหาชุมชนเนี่ยมันก็อีกแบบนึงแต่นี่ถ่ายจาก ท้ายบ้านก็คือทางหมู่หนึ่งเขตนี้ก็เป็นเขตของหมู่หนึ่งตำบลโนนดินแดงอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ไปเบิ่งแพนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปมุมพุ่นน่าจะเป็นอำเภอประคำนะมุมนั่นคือสามแยกบ้านน้อยบ่แม่นตรงนั้นแม่นบ่บ่แม่นเด้ซูมไปเบิ่งบ่แม่นไอ้นั่นปั๊มปตท.ตัวนั้นเห็นบ่นั่นปั๊มปตท. <laughs> เห็นพูนสามแยกบ้านน้อยหรือสามแยกสมป้อยที่เป็นประเด็นที่เป็นกระแสดราม่าที่ผมเคยเฮ็ดคลิปไว้นั่นเห็นบ่ชัดบ่ทุกคนแม่เบิ่งมุมนี่ก็ก็สวยงามอีกแบบนึงเนาะนี่นั่น เขาท่าอ่ะซูมออกมาให้เบิ่งบรรยากาศตอนพระอาทิตย์ตกแพนกล้องให้เบิ่งมุมนี้ก็แล้วกันมันสวยงามนะ ผมเป็นคนที่มักบรรยากาศแบบนี้ทุกคนบ้านนอกแห้งนาเขานาเกี่ยวเขาเฮ็ดเขานี่คือจะบรรยากาศดีผมก็จะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะ อย่างที่บอกไว้นะทุกคนหลายๆคลิปคือต้นเดือนอาจจะเป็นสิ้นเดือนนี้ก็ได้บ่อาจจะฮอดต้นเดือนดอกอาจจะสิ้นเดือนนี้เฮ็ดภารกิจยังเรียบร้อยแล้วเนาะผมจะทำการไปรีวิวถนนจากอำเภอนางรองมุ่งหน้าไปหาอำเภอ เมืองจังหวัดอุบลราชธานีก็คือทางหลวงหมายเลข24นั่นแหละจะแล่นทางหลวงหมายเลข24ไป เสร็จภารกิจของรีวิวถนนในอุบลเสร็จหรือสถานที่ท่องเที่ยวบ่ว่าจะเป็นวัดวาอารามเสร็จผมอาจจะเดินทางไปต่อไปได้ไป ยังนะพี่น้อง แลนเลียบโขงไหมอำนาจเจริญ มุกดาหาร นครพนม บึงกาฬ ไปทางพุ้นบ่ หรือจังหวัดใด หรือประมาณนั้นแหละทุกคน เดี๋ยวพ้อกัน เดี๋ยวผมจะค่อยๆ ถ่ายคลิปขึ้นไปเรื่อยๆ อีกเทื่อนึงเนาะ คลิปลักษณะนี้บ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว คิดฮอด เดี๋ยวกลับหลังหันปุ๊บ เดี๋ยวปุ๊บ มาทางนี้เบิ่ง ผมมองเห็นว่าท้องฟ้ามันสวยงาม นี่ ในมุมกล้องมันก็บ่ปานใด หรือว่าจั่งใดพี่น้องว่ามุมกล้องสวยบ่ สวยอยู่นะ ไอ้นั่นก็หมู่บ้านแล้วล่ะ หมู่บ้านโคกขี้เหล็กนั่นแหละ ส่วนวัดโคกขี้เหล็ก หรือวัดภูหินตัดนี่ก็ พี่ชายแอดมินเองเป็นเจ้าอาวาสอยู่ กำลังสร้างเมรุ กำลังสร้างเมรุ ผู้ใดใจบุญนะ มีนั่นก็มาร่วมกิจกรรม เขาเอิ้นร่วมหยัง ผมเว้าเป็นภาษาพระพุทธศาสนาบ่ถืกนะ คือจะร่วมสร้างนะ สร้างเมรุนะ มีเมรุ เพราะปกตินี่ทางวัดโคกขี้เหล็กนี่เพิ่นก็ใช้เผารูปแบบโบราณอยู่ เผากองฟอนนั่นล่ะไป แต่ตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างเมรุอยู่ นั่นล่ะ ผู้ใดอยากร่วมเฮ็ดบุญ เข้าไปติดต่อได้เลย นั่นคือพี่ชายเพจถนนไทยแลนด์เอง แต่มุมนี้อย่างงาม อ่ะ ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งลงให้เบิ่งอีกรอบนึง สุขสำบายดี อยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับ